สวัสดีครับ หลายคนครับ ถามหาปู่จำลอง มื้อนี้ผมก็มีแนวทางตัวเลขจากปู่มาให้ทุกคนพิจารณาครับ 17 มกราคม 69 ลองฟังมึงกันเลยครับ เปรียบเทียบกันเลยเบิ่งครับ ว่าเลขของเราเนี่ย เป็นไปได้บ่น้อ17นี่สิมานี่ หลายคนถามหาปู่จำลองนี่เยอะพอสมควรครับ ผมเนี่ยบ่ได้พ้อปู่ <coughs> ตั้งแต่ปีใหม่ครับ ผมไปเอาเหรียญกับเรามา ก็ประมาณพฤศจิกาไปเอาเหรียญมา แล้วก็คุยกับเรานู่นนี่นั่นครับ หลายอย่าง แล้วก็หลังจากนั้นคือผมก็ไม่ได้ไป ผมแค่โทรไปนมัสการเราอวยพร ให้ปู่เราอยู่ดีมีแห้งครับปีใหม่ แต่ยังไม่ได้ไปหาปู่เลย <coughs> มื้อนี้ครับผมมีแนวทางตัวเลขจากปู่จำลองให้ทุกคนได้พิจารณาครับ 17 มกราคม 69 เป็นความฝันบ่เป็นความฝัน แต่ว่าผมขออนุญาตเลย ปู่อาจจะว่าจะได้ผมกับโหได้แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี่คือ ผมฟังความฝันมาจากพี่โย พี่โยเนี่ยคือเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่ว่าสนิทผู้อุปถากปู่จำลองโดยตรงครับ คือปู่จำลองเราฝัน ปู่ไอเราก็เล่าความฝันให้พี่โยฟัง พี่โยครับเราก็โทรไปหาปู่จำลอง ปู่จำลองก็เลยเล่าความฝันให้ฟัง พี่โยก็เลยนำความฝันของปู่จำลองมาเล่าให้ผมฟังอีกต่อหนึ่งขอบคุณพี่โยหลายๆครับ เอาในทางตัวเลขของปู่มาเล่าให้ฟัง พี่โยเราก็ถามเลยว่า เอาความฝันนี้ไปให้กบนาบอกกับทุกคนได้บ่ปู่แล้วก็บอกว่าก็แล้วแต่เด้อออกบ่ออกบ่ฮู้เด้ออันนี้แค่ฝันซื่อๆแค่ฝันซื่อๆบ่ได้มีแนวทางบ่ได้มีหยังเลย แค่เป็นแนวทางนะครับ คือปู่เราก็ยังบ่ได้เอ่ยปากว่าสิออกหรือบ่ออก แต่เราบอกว่าเป็นแนวทางซื่อๆบ่ได้ฝันบ่ได้หยังเลยปกติปู่จำลองจะไม่ให้เลขแล้วนะครับ ท่านจะไม่ให้เลขแล้วซุมื้อเราก็ไปนั่งสมาธิอยู่ในปราสาทเหมือนเดิมเราก็บ่ได้ตั้งสมาธิตั้งจิตเพื่อที่จะได้ยินเสียงเลขแล้ว เราก็เลยบ่ได้บอกเลข เพียงแค่ปู่จำลองฝันเฉยๆว่า ฝันเห็นเลข ซึ่งลักษณะเหมือนกันกับว่าเรานอนบ่หลับเราความฝันนะ ปู่จำลองเรากำลังจำพรรษาอยู่ หมายถึงว่ากำลังนอนอยู่น่ะนอนบ่หลับเหมือนกับมีแสงอะไรสักอย่างมาแย่งตาเรา เหมือนกับมีแสงอะไรคือมาแย่งตาเราแบบมันหนหวยใช่ไหมดึกๆดื่นๆแล้วมันหนหวยแบบแสงอย่างนอกมาบังตามันแย่งตา ปู่แล้วเลยก็ประมาณว่าลุกขึ้นไปปิด พอเอามือไปปิดหายนะ หาย บัดพอเอามือออกมันก็ยังแจ้งอยู่เหมือนเดิม มันก็ยังแจ้งอยู่เหมือนเดิม บัดพอ ปิดเท่าใดมันก็หายเอามือออกเท่าใดมันก็แจ้ง สักพักหนึ่งครับเรากับบ่ฮู้ได้ที่ไหนครับเราก็เลย ไปเอาไฟแช็ก มาจุดใส่เทียนปึ๊บแล้วก็เอาไปส่องเบิง ปู่เนี่ยเอาไฟกับเทียนนี่ไปส่องเบิงว่ามันแสงอีหยังกันแน่ที่ว่าเฮ็ดให้ข่อยเนี่ยนอนบ่หลับ ไปส่องเบิง ซึ่งมันเป็นปฏิทิน ฮู้บ่ครับเป็นปฏิทินหยังเป็นปฏิทิน กบนา เป็นปฏิทินที่ผมนี่แหละครับที่ว่าผมถวายให้ปู่ มันเป็นปฏิทินมันแสงมันสะท้อนมานะแล้วเราก็ไปส่องเบิ่งมันเป็นปฏิทิน คือในความฝันนี่คือ ปฏิทินยังไม่ได้ฉีกนะยังไม่ได้ฉีก แล้วก็แนมเห็นเป็นปฏิทินโอ้ยปฏิทินหมอนี่มันคือมาแสบตาแท้น้อแล้วบอก โอ้ยแสบตาแท้ๆเว้ยแล้วว่า เราเห็นหยังกับมันกับบ่ดับบ่นี่แสงมันก็ยังจ้าอยู่ สุดท้ายครับ เราก็เลย ปลดปฏิทินตัวนั้นลงมานอนข้างๆเราเลย ทำยังไงก็แสงก็ไม่หายคือแล้วก็ปลดมาว่างแล้วก็ หงายหน้าปฏิทินขึ้นให้แสงมันสว่างขึ้น นี่คือความฝันของปู่จำลอง เลขที่ว่าเราเห็นในปฏิทินนี่คือเป็นเลข2569 2569เลขไม่ได้ทินเป็นเลขของกบนาเนี่ยโอ้ยหมอนี่โอ้ยปฏิทินคือเจ้าคือแสบตาสิเนาะ นี่คือเป็นความฝัน แค่นี้ครับ พี่โยแล้วก็บอกความฝันให้ผมฟังประมาณนี้ เลขสิมาบอกผมบ่ฮู้นะแต่ว่าปู่จำลองบอกว่าแสบตาแสบตาคือเลข2569หรือมันสิมาหา69บ่ เนาะครับ บ่ฮู้แล้วเนาะแต่เป็นความฝันนะครับเด้อเลข ความฝันปู่จำลองคือ2569แต่ถ้าถามว่าสิมาบ่ผมก็บ่ฮู้เด้อเลขนี้ <coughs> แต่ว่าสวยบ่สวยผมก็บ่ฮู้ได้แต่ว่าเป็นเพียงแค่ความฝันเด้ เป็นแค่ความฝัน แต่ว่าพี่โยครับพี่โยเรามักส่วนตัวเด้อเรามักหาเก่าหนึ่ง เรามักหาเก่าหนึ่งเด้พี่โย เพราะว่า ปีก่อนปีผุนมันมักออกเลข195 915หรืออย่างสิ่งประมาณนี้นะครับเลิกบอสงวดนี้เด้อเลขพี่โยน่ะคือ591แต่ว่าเลขปู่จำลองคือ2569แค่นั้นเอง <coughs> ผมก็นั่งคิดเนาะอู้ เราเก็บมาฝันหรือว่าเลข15บ่เนาะผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเป็นแค่ความฝันเป็นแค่ความฝันซื่อ คือมื้อนี้ที่ว่า พี่โยเนี่ยเราตั้งใจไปโทรไปหาปู่ แล้วพี่โยแล้วก็โทรมาหาผม มาบอกความฝันเช่นเดียวกัน ก็เห็นว่าหลายคนถามหาปู่เนาะปู่ก็เอาไปฝันซ้ำมานี่ฝันเห็นปฏิทินฝันเห็นเลขปฏิทิน ก็เลยเกี่ยวกันมาเนาะเกี่ยวกันมาเนาะว่าซั่น ก็บ่ฮู้นะครับเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ มื้อนี้พี่โยเราก็ได้ สั่งลีกับผม5 สั่งตุ้มอีก 5 น้ำพริกอีก 5 คือเล่ากะศรัทธาเหมือนกันครับ เราศรัทธา เราฮู้เลยว่าของที่ว่าผ่านมือของปู่จำลองมาเนี่ย แต่ละอย่าง บางเทื่อกะออกฮ้อนมือเลยเด้ คือออกฮ้อนมือแบบประมาณว่า เหมือนมีของอย่างสักอย่างแบบฮ้อนมือแบบ มือคนเย็นๆครับ มือเขาเย็นๆ แล้วเราตั้งจิตสักอย่างครับ อันนี้คือผมไม่ได้ให้ทุกคนงมงายนะ อันนี้เป็นคำพูดของพี่โย สมมุติว่าถ้ามือเฮาเย็นๆหนาวๆครับ เฮาลองวางมือเบิ่งแล้วตั้งจิต แล้วก็เอาเหรียญหรือตุ้มของหลวงปู่ครับ หลวงปู่สวงของผมนี่แหละ แล้วที่ว่าผ่านการปลุกเสกจากปู่จำลอง ลองเอามาเบิ่ง ใส่มือ แล้วกำ พี่โยเราบอกว่าเราฮู้สึกฮ้อนคามือเลยครับ เราบอกว่าเราบ่แม่นผีนะ แต่มันคือฮ้อน แต่ว่าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างที่ว่าเกิดขึ้น อันนี้คือเป็นคำพูดของพี่โย แล้วก็ห้อยแต่งแงงแกงอยู่หน้ารถเราครับ ทั้งเหรียญทั้งตุ้มเหมือนกันที่ว่าห้อยอยู่หน้ารถ นี่เราก็จะสั่งไป ไอ้ห้อยอยู่หน้ารถ ห้อยของคอ ประมาณนั้นครับ ติดตัวไว้นะครับ อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ผู้ใดจะเห็นผลหรือบ่เห็นผล ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้ครับ อาจจะยังก็ได้ คือของผมครับ 5 ปี 6 ปีกว่าจะเห็นผล ไม่ใช่แค่วันเดียว ทุกคน ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจ โอ้ คือลำบากแท้เนาะ คือหยังเนาะ คือให้มันเห็นผลเลย ปีหนึ่ง 2 ปี ผม 5 ปีเต็มๆ ลองพิจารณาเบิ่งครับ ก็ขอบคุณพี่ยุ้ยหลายครับผม แล้วก็ขอบคุณปู่หลายๆนะครับเด้อ ผมนำความฝันปู่เอามาเล่าผ่านพี่โยครับ ผู้ใดยังสนใจยังลองทักติดต่อทางไลน์มาได้ครับผม มื้อนี้รู้สึกตื่นเต้นกับเลขเรา นอนบ่หลับ เพราะว่าปฏิทิน KOB_na แล้ววะ ขอให้ทุกคนครับ โชคดีมันครับผม